ครับผมโดมพีวันนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ผมมีจอ Android ตรงรุ่นมานำเสนอครับ วันนี้เป็น MAZDA 2 ครับ MAZDA 2 ตัวนี้ปี 2008 ถึง 2014 ครับ MAZDA 2 ตัวนี้หน้าจอจะอยู่ที่ 9 นิ้วครับ หน้าจอ 9 นิ้ว รูปทรงจะอยู่แบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น M2 ROM 32 ครับ ตัวนี้ จะมีสายตรงรุ่นมาให้ครับ แล้วก็สายต่อเสา แล้วก็มีสาย AV in AV out นะครับ แล้วก็มีสาย USB ครับ แล้วก็สายต่อกล้องมองหลัง ครับ แล้วก็คนไหนที่ชอบเดินทางครับ จะมีสาย ต่อเสา GPS นะครับ ครับ หน้าตาก็รูปทรงสวยงามครับ เหมือนตัวเก่าแต่หน้าจอจะใหญ่กว่า หน้ากากเหมือนกัน ครับดูด้านนอกกันแล้วก็มาดูด้านในกันนะครับ มาถึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ สามารถตั้งค่าเสียงได้ครับ จะเอาเสียงแบบไหน ร็อก ป๊อป เรียบง่ายหรือว่าเพลงร็อก ครับ อย่างที่สองเลยคือโลโก้ครับ สามารถเลือกโลโก้ได้นะครับ ตัวนี้ จะเลือกแบบไหนก็ได้โลโก้ ตามใจชอบครับ อย่างที่สามเลยคือแผนที่ครับ จะมีแผนที่มาให้แล้วในตัวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี YouTube Play Store อื่นๆอีกหลายอย่างนะครับ ครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ 098-676-0711 098-676-0711 หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ carpomarket.com ครับ สวัสดี สวัสดีครับ